สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณซิสซี่
สวัสดีค่ะคุณลูซี่
พวกเราจากสำนักข่าวลุ่มน้ำโขงนิวส์ Group 1
วันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอข่าวเรื่องขยะเกลื่อนสะเทือนสิ่งแวดล้อมค่ะ จากที่พวกเราได้ลงพื้นที่นะคะ ไปสำรวจบริเวณ ซอยใกล้วงเวียนฝั่งท่าขอนยางค่ะ เราได้พบปัญหาดังนี้ค่ะ
ค่ะ ซึ่งจากการลงพื้นที่เราได้ไปสัมภาษณ์ชาวบ้านระแวกนั้นทั้งสิ้น 3 คน เราได้ความว่าดังนี้ค่ะ
ขยะพวกนี้มาจากที่ไหนหรอคะ
ทุกเช้านี่มาดูได้เลย บางครั้งก็มีรถกระบะออกมาทิ้งตรงนี้ มันจะจากข้างในไม่รู้ว่าข้างในมันจะมาฝั่งจากคอนโดอาจารย์หรือตรงนี้หรือเปล่า
ทางเทศบาลเข้ามาเก็บขยะบ่อยไหมคะ
เทศบาลเขาจะมาเก็บทีหนึ่งประมาณบางครั้งก็สัปดาห์ละครั้ง2 สัปดาห์ครั้ง บางครั้งก็เดือนละครั้ง
เวลาขับรถเข้าออกหอพบปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ทำเยอะๆนี่ทั้งหมาทั้งคน คนที่เก็บขยะฉันมาฉันก็จะฉีกถุงแล้วก็
เขามาเก็บพวก
เกลื่อนไปหมดเลย
เวลาฝนตกส่งผลกระทบหนักไหมคะ
ถ้าฝนตกไม่แรงก็ไม่หนักมาก
ไม่หนัก
ถ้าฝนตกหนักนี่ท่วมเลยไหม
เคยมีคนไปร้องเรียนบ้างไหมคะ
เคยมีนะท่านรองปลัดท่านก็มาใช่
ทางภาครัฐได้เข้ามาแก้ไขปัญหาอย่างไรคะ
ภาครัฐกั้นไว้
แล้วก็ทิ้งเหมือนเดิม
เขากั้นตรงนี้ เขาก็ย้ายมาทิ้งตรงนี้
อยากให้แก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงคะ
แก้ก็อยากให้มาเก็บบ่อยๆ เพราะขยะนี้มันเยอะไง แล้วถ้าหากขยะเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแมลงวันมีอะไรหลาย ๆ อย่างเข้ามาใช่ไหมนี่แหละ ก็เลยอยากให้แก้
เนื่องจากบริเวณนี้เป็นแหล่งที่อยู่หอพักของนิสิตและยังเป็นพื้นที่ชุมชนที่เอาไว้สัญจรผ่านไปมา จึงส่งผลกระทบต่อผู้ที่อยู่อาศัยละแวกนั้น และจากสัมภาษณ์ยังพบปัญหาเรื่องกลิ่นของขยะที่รุนแรง ซึ่งส่งผลเสียต่อระบบทางเดินหายใจในชีวิตประจำวัน ขยะมูลฝอยเป็นของที่หมดประโยชน์ หมดคุณภาพไม่ว่าจะเป็นทั้งชิ้นเล็กและชิ้นใหญ่ เรามักจะพบขยะมูลฝอยได้ตามบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเป็นส่วนใหญ่ ถ้าทิ้งขยะมูลฝอยไม่เป็นที่เป็นทาง จะทำให้บ้านเมืองสกปรกไม่เป็นระเบียบ หากเกิดการบูดเน่าจะส่งกลิ่นเหม็นรบกวนผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียง และยังเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคต่างๆ อีกด้วย ซึ่งเรามีตัวอย่างที่เห็นได้ชัดของปัญหาขยะ คือเมื่อมีการทิ้งขยะบริเวณนี้สะสมไปนานๆ ผักตบชวาในแหล่งน้ำก็เริ่มตายและกลายเป็นน้ำเน่าเสียในที่สุด
ซึ่ง SDG หลักๆที่เกี่ยวข้องมีดังนี้ SDGs 3 การมีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี การจัดการกับขยะที่ไม่ถูกวิธีส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยตรง เนื่องจากขยะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรค แมลงวัน หนู แมลงสาบ ซึ่งเป็นพาหะนำเชื้อโรคมาสู่คนได้ และขยะยังส่งกลิ่นเหม็นรบกวนชาวบ้านที่อยู่บริเวณดังกล่าวอีกด้วย
SDG 6 น้ำสะอาดและสุขาภิบาล เนื่องจากบริเวณดังกล่าวมีการทิ้งขยะใกล้เคียงกับแหล่งน้ำ อีกทั้งเมื่อมีฝนตกมักทำให้ขยะไหลลงสู่แหล่งน้ำ ขยะเกิดการเน่าเสีย เมื่อเวลาผ่านไปส่งผลให้เกิดน้ำเน่าและมีแมลงวันเป็นจำนวนมาก
SDG 13 การรับมือกับ Climate Change พื้นที่ดังกล่าวมีการทิ้งขยะทับถมกันไปเรื่อยๆ โดยขยะเหล่านี้จะปลดปล่อยก๊าซมีเทน ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดก๊าซเรือนกระจกที่จะสะสมในชั้นบรรยากาศ ทำให้อุณหภูมิของโลกเพิ่มสูงขึ้น SDG 15 ระบบนิเวศบนบก เนื่องจากบริเวณดังกล่าวมีการทิ้งขยะ ทำให้ต้นไม้และดินบริเวณรอบๆเกิดความเสื่อมโทรม ซึ่งทำให้เกิดการสูญเสียความหลากหลายทางธรรมชาติ
หากปัญหานี้ได้รับการแก้ไขจะส่งผลต่อชุมชนดังนี้ 1. มีการจัดการกับขยะที่ดีขึ้น เนื่องจากมีจุดทิ้งขยะที่เหมาะสม อีกทั้งยังเป็นการสร้างลักษณะนิสัยการทิ้งขยะที่ดีของชุมชนอีกด้วย 2. ลดการสะสมขยะมูลฝอย ขยะสารเคมีที่เป็นอันตราย ขยะพลาสติก กล่องโฟม เศษอาหาร และอื่น ๆ เป็นต้น 3. ลดมลพิษที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชากรในชุมชน อาทิเช่น บริเวณแหล่งน้ำก็จะไม่เกิดการเน่าเสีย ผู้คนในชุมชนก็จะมีอัตราการเกิดโรคที่น้อยลง 4. ทำให้ชุมชนมีความน่าอยู่มากขึ้น บริเวณข้างทางไม่มีขยะเกลื่อนกลาดอยู่ 5. ลดแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงและพาหะนำโรคต่างๆ ที่ปนเปื้อนมากับขยะมูลฝอย 6. ลดมลภาวะเรื่องกลิ่น สามารถสูดดมอากาศได้อย่างปกติ
แนวทางแก้ไขปัญหา 1. ขอความร่วมมือกับภาครัฐให้เพิ่มจำนวนถังขยะบริเวณดังกล่าว 2. ขอความร่วมมือกับทางภาครัฐเพิ่มจำนวนวันของรถเก็บขยะ 3. รณรงค์ร่วมกันเก็บขยะที่ตกค้างในบริเวณดังกล่าว 4. ใช้วัสดุอื่นทดแทนพลาสติกในการผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆ 5. เผาทำลายอย่างถูกวิธี หรือเผาทำลายเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า
และนี่คือ Action Plan แนวทางการปฏิบัติของเรา ซึ่งเราได้วางโปรเจกต์นี้ไว้ทั้งหมด 4 สัปดาห์ 10 กิจกรรม เป็นดังตารางนี้
ซึ่งเราได้รับ budget ส่วนกลางเป็นเงิน 20,000 บาท ได้จัดสรรปันส่วนแต่ละรายการดังตารางนี้ มีรายจ่ายรวมเป็น 12,700 บาท และมียอดคงเหลือ 7,300 บาท ซึ่งเป็นเงินทุนสำรอง ถ้าขาดเหลือในส่วนใดสามารถมาเบิกเพิ่มเติมได้
และดิฉัน ลูซี่
และดิฉันซิซี่ พวกเราขอจบการนำเสนอข่าวเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ